บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอความบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนให้เหนือฟ้าศิวะโก ร ว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหวให้เบิ่งแยง ข้าเราว่าองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเปิน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าในรักษา ปกปักคนวลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่เวสสุวรรณองค์ขวัญไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้า ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกให้ลูกหลานมั่งมีสถานทรัพย์สินเรือนตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาแม่ไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณพระศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไตแม่คือขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้า ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไตแม่คุณขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด
ค่ะรำถวายนะคะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค่ะเป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมานะคะ
ค่ะสำหรับเลขธูปเนาะค่ะ หนึ่งร้อยเนาะค่ะ
อ่า ก่อนที่สามเนาะค่ะบัดนี้ค่ะมาว่อนปู่ขอหวยนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะจากหน่อยจบก่อนนี้ก็ เป็นแห่ต้นเงินหรือว่าต้นผ้าป่าเนาะค่ะรวบรวมปัจจุปัจจัย นางรำเทิงฟ้อนเทิงไห้วะ ซึ่งหลายวะ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เพียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยสาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้มันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพียงเจ้าให้นำคุ้มรักษาใต้ลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเท่า มีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวลูกแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลูกน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลูกน้อม
ค่ะเป็นการรำถวายนะคะ ของ วัดภูขอหวยนะคะ อ้าวไทยครบทีมให้เดิน อ่า <laughs> อ่ะมายืน
ครับรำถวายก็ได้เสร็จลงแล้วครับเนาะก็
แดดบ่
ก็คือครับแห่ต้น
นางเยียงถ่ายรูปให้หน่อยนางเยียง เหมือนกันบ่ เข้ากล้องหลมบ่เนาะมีแต่พูดหน่อยๆ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
โอเคครับ
อาบัดนี้ก็เป็นการแห่ต้นเงินต้นผ้าป่ารวบรวมเนาะค่ะอามาแห่นำกันเด้อค่ะเด้อลอตเตอรี่ ค่ะลอตเตอรี่ขอซื้อเลขตัวมันออกเด้อมื้ออื่น